เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเราถึงต้องนับถือศาสนา ทำไมถึงมีคำกล่าวว่าศาสนาคือเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยกันครับ และเนื่องด้วยตัวผมเองครับ เป็นพุทธศาสนิกชนคนหนึ่ง และในโอกาสนี้ ผมจะพาท่านผู้ชมครับมารู้จักกับวัดวัดหนึ่ง ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ย่านบางแค มีอายุประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี วัดที่ผมพูดถึงนี้คือวัดราชครูสิทธาราม หรือวัดมะม่วงนั่นเองครับ ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็จะคุ้นเคยกันดีในชื่อวัดม่วงนะครับ ท่านผู้ชมหลายๆท่านอาจจะมีความสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมเรียกว่าวัดมะม่วงวัดม่วง เรื่องนี้มีที่มาที่ไปตามประวัติและการบอกเล่า เดิมทีแล้วครับ พื้นที่ที่ปัจจุบันเห็นเป็นวัดอยู่เนี่ย เป็นเพียงที่รกร้างเท่านั้นเองครับ แต่มีพระรูปหนึ่ง ท่านได้ธุดงค์มาทางเรือ ซึ่งการธุดงค์ของท่านนั้น จะเป็นลักษณะค่ำไหนจอดจำวัดที่นั่น เช้าออกบิณฑบาต พอชาวบ้านได้พบกับท่าน ด้วยศรัทธาจึงได้นิมนต์ท่านขึ้นจำวัดบนบ้านครับ และนิมนต์ขอให้ท่านอยู่สร้างวัดขึ้น ซึ่งเดิมทีสันนิษฐานว่าท่านน่าจะตั้งชื่อว่าวัดราชครูสิทธาราม แต่ที่คนเรียกติดปากกันว่าวัดม่วงนั้น เพราะเดิมคลองภาษีเจริญที่ไหลผ่านทางวัดนี้ เป็นเส้นทางลำเลียงผลไม้ของจังหวัดใกล้เคียงครับ โดยเฉพาะมะม่วงซึ่งมีปริมาณมาก พอเดินทางมาถึงทางวัดเนี่ย มะม่วงบางส่วนที่เริ่มสุกงอมแล้ว ก็จะถูกนำมาเทกองรวมกันไว้กับพื้นที่ลานวัดครับ ชาวบ้านผ่านไปผ่านมาเห็นมะม่วงกองอยู่ที่หน้าวัดบ่อยเข้ามากเข้า ก็เรียกติดปากไปว่าวัดมะม่วง นานวันเข้าก็เรียกสั้นลงเรื่อยๆเป็นวัดม่วงนั่นเองครับ ซึ่งในส่วนของหลวงปู่ ที่ได้ธุดงค์มาทางเรือนั้น เดิมทีท่านมีนามว่าหลิมหรือบางครับ ผู้คนทั่วไปจึงเรียกท่านว่าหลวงปู่เฒ่าครับ ก็เป็นที่มาของวัดม่วงและประวัติคร่าวๆของเจ้าอาวาสองค์แรกของวัดม่วงนั่นเองครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ครับ เจ้าอาวาสที่ดูแลและสืบสานวัดต่อ คือท่านเจ้าคุณพระพิพัฒน์ศาสนธำรง ซึ่งท่านก็ได้พัฒนาและทำนุบำรุงวัดในหลายๆด้านครับ เช่น พระอุโบสถหรือโบสถ์ เดิมนั้นสร้างขึ้นในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ซึ่งก็ผ่านมาแล้วถึง เก้าสิบเอ็ด ปีครับ ก็จะมีความชำรุดทรุดโทรม แล้วก็บวกกับมีขนาดที่คับแคบครับ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยพระมาบวชเยอะขึ้นมากกว่าสมัยก่อนที่สร้างแต่เริ่มเดิมทีใช่ไหมครับ ท่านก็เลยมีดำริในการสร้างอุโบสถหลังใหม่ใกล้ๆหลังเดิมครับ ซึ่งครั้งแรกที่ผมได้เห็นก็รู้สึกว่าเป็นอุโบสถที่ใหญ่โตและก็สวยงามสะดุดตามากๆครับ โดยภายในเองก็จะมีความสวยงาม เพดานเนี่ยประดับด้วยแชนเดเลีย ผนังสี่ทิศประดับด้วยภาพวาดจากศิลปินแห่งชาติ รวมทั้งองค์พระประธาน คือพระพุทธสุวรรณมณีศรีศากยะ หรือหลวงพ่อทองคำ ก็มีความสง่าและงดงามสะดุดตามากๆเช่นกันครับ ซึ่งท่านผู้ชมท่านใดที่ชื่นชอบการเข้าวัดทำบุญและหามุมถ่ายรูปสวยๆ ผมบอกเลยว่าพลาดไม่ได้จริงๆครับ และเร็วๆนี้ครับ ทางวัดจะมีการจัดงานพิธีมหามงคลหล่อรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ซึ่งผมขออนุญาตกล่าวถึงพระราชประวัติและคุณงามความดีของพระองค์ท่านบางส่วนไว้ณโอกาสนี้นะครับ พระเจ้าตากสินมหาราชเดิมมีพระนามว่าสิน ประสูติเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เป็นบุตรของนายไหฮองกับนางนกเอี้ยง ซึ่งวีรกรรมที่สำคัญของท่านก็คือ ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปด พม่าได้ล้อมกรุงศรีอยุธยา ตัวท่านซึ่งดำรงตำแหน่งพระยาตากถูกเรียกตัวเข้ามาช่วยสู้รบ เมื่อเห็นว่าไม่สามารถสู้รบกับพม่าได้ในครั้งนั้น ท่านจึงตัดสินใจพาทหารตีฝ่ากองทัพพม่า ซึ่งหลังจากที่กรุงศรีอยุธยาได้แตกพ่าย ท่านได้ทำการรวบรวมผู้คน และเข้ายึดเมืองจันทบุรี ซึ่งเป็นเมืองสำคัญคืน โดยใช้ยุทธวิธีทุบหม้อข้าว โดยท่านได้สั่งให้ทหารกินข้าวปลาให้เรียบร้อย แล้วรับสั่งว่า
เราจะตีเมืองจันทบุรีในค่ำวันนี้ เมื่อกองทัพหุงข้าวเสร็จแล้ว ทั้งนายไพร่ให้เททิ้งอาหารที่เหลือ และต่อยหม้อเสียให้หมด หมายไปกินกับข้าวเช้าด้วยกันที่ในเมืองเอาพรุ่งนี้ ถ้าตีเอาเมืองไม่ได้ในค่ำวันนี้ ก็จะให้ได้ตายเสียด้วยกันให้หมดทีเดียว
ซึ่งท่านก็สามารถนำไพร่พลรบชนะและยึดเมืองจันทบุรีคืนได้ และใช้เป็นฐานที่มั่นในการรวบรวมไพร่พลก่อนที่จะตีกรุงศรีอยุธยาคืนกอบกู้เอกราชของชาติได้ ซึ่งนอกจากวีรกรรมเรื่องการรบและการปกครองแล้ว ท่านให้ความสำคัญกับการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนามาก ดังจะเห็นได้จากการที่ท่านได้โปรดให้มีการจัดระเบียบสังฆมณฑลซึ่งเป็นต้นฉบับกฎหมายของพระสงฆ์ฉบับแรกในไทย รวมทั้งได้มีรับสั่งให้ทำการรวบรวมพระไตรปิฎกครับ ซึ่งมีประโยชน์อย่างยิ่งในการสังคายนาพระไตรปิฎกในสมัยต่อมา จะเห็นได้ว่าสมเด็จพระเจ้าตากสิน ท่านทรงให้ความสำคัญกับพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมากจริงๆนะครับ ดังคำจารึกในศาลพระเจ้าตากสินที่วัดอรุณราชวราราม มีข้อความว่า
เออ อันตัวพ่อชื่อว่า พระยาตาก ทนทุกข์ยากกู้ชาติพระศาสนา ถวายแผ่นดินให้เป็นพุทธบูชา แด่ศาสนา สมณะ พระพุทธโคดม ให้ยืนยงคงทวนห้าพันปี สมณะพราหมณ์ชีปฏิบัติให้เหมาะสม เจริญสมถะวิปัสสนาพอชื่นชม ถวายบังคมรอยบาท ประสาทเนื้อ สดาง คิดถึงพ่อพ่ออยู่ คู่กับเจ้า ชาติของเราคงอยู่คู่พระศาสนา พระพุทธศาสนา อยู่ยงคู่องค์กษัตริย์ พระศาสดาฝากไว้ ให้คู่ กัน
และสืบเนื่องจากการที่ทางวัดม่วงจะได้มีการจัดพิธีมหามงคล หล่อรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงคุณงามความดี วีรกรรม และพระราชกรณียกิจของท่านนั้น ผมได้ทำการขออนุญาตนิมนต์ท่านเจ้าคุณพระพิพัฒน์ศาสนธำรง เจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันเป็นผู้ให้รายละเอียดที่มาของงานพิธี และรายละเอียดต่างๆ กับท่านผู้ชมโดยตรงไว้ณที่นี้นะครับ
เจริญพร สาเหตุเกิดจากเมื่อปีที่แล้วปลายปีออกจากทำวัดเช้ามาประมาณอรุณขึ้นพอดีก็ดูมาที่โบสถ์ก็ที่ด้านขวาของทางโบสถ์เห็นรูปเป็นเมฆเป็นก้อนเป็นรูปเหมือนพระเจ้าตากสินเสด็จลอยเหาะมาโดยนภาอากาศนู่นพระเขาเลยถ่ายภาพเอาไว้แล้วก็มานึกถึงว่าแสดงว่าท่านเสด็จมาเยี่ยมวัดม่วงอยากจะให้หล่อพระหรือไงปรึกษาพระผู้ใหญ่ท่านก็บอกว่าสมควรจะหล่อรูปท่านไว้เป็นที่ระลึกเป็นที่เคารพให้ประชาชนทั่วไปได้เคารพกราบไหว้ระลึกนึกถึงพระคุณงามความดีของท่านที่ท่านได้มีต่อประเทศพระพุทธศาสนาของเราที่ท่านกอบกู้เอาแผ่นดินคืนมาจากประเทศอื่นที่เขามาบุกรุกลุกลานเราก็ได้อาบารมีของพระเจ้าตากสินนี่แหละที่ท่านกอบกู้ประเทศชาติและพระศาสนากลับคืนมานี่คือสาเหตุที่ต้องหล่อรูปเหมือนท่าน การปั้นแบบการออกแบบก็ให้เหมือนกับที่ท่านเสด็จมาโดยนภาอากาศนั่นเลยปรึกษาช่างมาหลายที่ทั่วไปสากรมศิลป์ปรึกษาหลายที่ก็ท่านก็เห็นดีด้วยก็เลยจะสร้างเป็นอนุสาวรีย์สร้างเป็นที่ระลึกให้ประชาชนได้มาเคารพกราบไหว้ระลึกนึกถึง ขนาดก็เท่าครึ่งหรือประมาณสามเมตรจากเกือกม้าถึงยอดบนสามเมตรกว่าๆฐานที่ตั้งประดิษฐานรูปพระเจ้าตากสินมหาราชก็สามเมตรกว่ารวมเป็นหกเมตรกว่าก็จะดูสง่าสวยงามแล้วก็มีบริเวณมีอะไรจะจัดให้สวยงามให้สมพระเกียรติของพระเจ้าตากสินมหาราชของเรา การหล่อนั้นก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่เก้าจะมีการทำบุญทักษิณานุปทานให้อดีตเจ้าวาดและสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจะทำบุญอุทิศถวายพระองค์ท่านที่มีคุณูปการต่อประเทศไทยของเราจากนั้นคณะสงฆ์สามสิบแปดรูปจะทำพิธีเจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเสร็จเรียบร้อยก็จะถวายจตุปัจจัยทานแก่พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์สามสิบแปดรูปนั้นโดยมีท่านเจ้าภาพรับเป็นประธานนะหลายคนร่วมกันพร้อมใจกันทำอุทิศถวายพระพุทธศาสนาเหมือนกับที่พระเจ้าตากสินได้หลั่งทักษิโณทกยกแผ่นดินนี้ถวายเป็นพุทธบูชาเราก็เลยจะต้องทำการหล่อนั้นสองวันวันที่เก้าเมื่อเสร็จแล้วเช้าก็ทำพิธีบวงสรวงสองชุดใหญ่ก็มีมหรสพสมโภชเล็กน้อยมีกองยาวมีสิงโตเพื่อให้สมเกียรติสมฐานะท่านหน่อยก็วันที่สิบบวงสรวงตั้งแต่เช้าเสร็จเรียบร้อยโยมก็มาบูชาทองบลอนกันจากนั้นได้เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีคณะสงฆ์โดยเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามท่านจะมาเป็นประธานในฝ่ายสงฆ์เททองจากนั้นพระสงฆ์ที่นิมนต์มาเป็นเจ้าคณะรองมั่งเจ้าคณะพระผู้ใหญ่ทั้งนั้นนะมหาเถรบ้างก็จะช่วยกันเจริญจิตภาวนาทำสมาธิเวลา สิบหกนาฬิกาสิบนาทีได้เลิกที่จะเททองหล่อรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเททองเสร็จทั้งหมดแล้วคณะท่านเจ้าภาพผู้เป็นเจ้าภาพญาติโยมผู้มาร่วมงานทุกท่านก็ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมกันแก่พระ ที่เข้ามาทำพิธีเจริญชัยมงคลคาถาซึ่งเป็นพิธีมหามงคลถวายเสร็จเรียบร้อยก็ทุกท่านก็กรวดน้ำรับพรรับน้ำพุทธมนต์ โยมก็จะได้มาเป็นเจ้าภาพกันบูชาทองเป็นบลอนด์หล่อด้วยทองบลอนด์ส่วนท่านใดที่จะบูชารูปเหมือนมีห้านิ้วและสิบห้านิ้วกลับไปบูชากันแล้วก็จะมีเหรียญเหรียญทองแดงเหรียญเงินและก็เหรียญทองคำทองคำว่าจะทำสักร้อยแปดเหรียญเอาไว้ให้ญาติโยมได้มาบูชากันก็ตามแบบที่ท่านเสด็จมาเลยช่างออกแบบมาแล้วสวยงาม ที่ท่านไม่สะดวกจะมาก็จะมาร่วมทำบุญนะอยู่ไกลแค่ไหนจากไหนก็โอนเข้าบัญชีวัดได้เลยก็จะมาสร้างรูปเคารพของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ไม่ลืมพระคุณท่านได้อยู่ดีมีสุขก็พระองค์ท่านใครลึกนึกถึงท่านได้ชื่อว่าเป็นสาธุชนคนดีดังพุทธภาษิตที่ว่านิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตาเรื่องหมายของคนดีคือความกตัญญูรู้คุณกตเวทีตอบแทนคุณลึกนึกถึงท่านอย่างนี้นั่นเลยเป็นสาธุชนคนดียิ่งมาได้ร่วมบุญเททองหล่อรูปของท่านยิ่งเป็นมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ก็ขอโมทนาบุญแก่ท่านทั้งหลายที่เจตนาดีที่จะมาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลในครั้งนี้ก็ขอเจริญพรแก่ญาติโยมทั้งหลายที่ตั้งใจมาสร้างกุศลคุณงามความดีโดยระลึกนึกถึงพระคุณของพระองค์ท่านขอเจริญพรที่สุดนี้ขออ้างคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดม่วงและบารมีหลวงพ่อพระประธานทองคำพุทธสุวรรณมณีสักยะบารมีหลวงปู่ทวดสมเด็จพุทธจันโตหลวงปู่เฒ่าอดีตเจ้าวาดทุกองค์จงดลบันดาลให้ญาติโยมทั้งหลายผู้มีศรัทธาในพุทธศาสนาศรัทธาในองค์พระเจ้าตากสินมหาราชขอทุกท่านจงปราศจากทุกข์ปราศจากโศกปราศจากโรคปราศจากภัยปราศจากอันตรายทั้งปวงมีแต่ความเจริญในชีวิตในหน้าที่ในการงานมุ่งหวังสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญพร